พี่น้องผมสิพาไปย่างกล้วยพี่น้องปิ้งกล้วยพี่น้องพี่น้องมาครับ ย่างกล้วยพี่น้อง มาครับ มาปิ้งมาย่างกันเด้อครับ เฮีย มาเบิ่งหน้าตาพี่น้องว่าเป็นแบบใดครับ นี่ก็ลองเฮ็ดเทื่อแรกได้พี่น้องนี่ ผมว่ามันต้องแซ่บแน่นอนเลยครับ โอ้ ควรนะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เมื่อน้ำกันได้ครับเริ่มมันนี้พี่น้องเริ่มเหลืองแล้วครับ มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง ย่างกล้วยปิ้งกล้วยพี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้องใกล้ทุนแล้วครับ รอแป๊บนึงครับ พี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยสุกแล้วครับกล้วยห่อ พี่ เบิ้งสีสันพี่น้อง มาครับ มากินน้ำกันพี่น้องมันมาครับ ผมจิตร่อง แกเบิ้งพี่น้อง นะขออนุญาตพี่น้อง เป็นไร พักเดียวบ่นี่ พักกันพี่น้อง เห็นแล้ว พี่น้องมากินน้ำกันเด้อครับ เห็นบ่พี่น้อง สูตรบ่าวแซมพี่น้อง ปิ้งกล้วยย่างกล้วย <laughs> ครับ กินน้ำกันพี่น้อง ไปก่อน มาบันอ๋อ โอ้โห คือได้พี่น้อง แต่แซ่บเนาะมันเนาะ ขออนุญาตแชร์พี่น้อง มาบัน แซ่บพี่น้อง ลองเด้อพี่น้อง ต้องลองให้กินเบิ่งครับพี่น้องแซ่บอีหลีครับ แซ่บพี่น้อง มาอีก นี่ แซ่บอีหลีพี่น้อง ไม่บ่เล่น มาครับบัด มันหอมพี่น้องแซ่บพร้อม หวานพี่น้อง เยี่ยมเลยพี่น้อง แซ่บอีหลีสูตรเนี่ย เด็ดพี่น้อง ลองให้กินมื้อได้ครับ ย่างกล้วยพี่น้องย่างหรือว่าปิ้งก็ได้พี่น้องสูตรบ่าวแซมพี่น้องแซ่บอีหลี ลองให้กินเบิ่งพี่น้อง